ครับวันนี้ขอแจมสักน้อยหนึ่งกรณีเรื่องราวของหลวงปู่แสงกับหมอปลา นะครับจนเป็นที่ สะเทือนใจของพี่น้องชาวพุทธกันทั้งประเทศเนื่องจากว่าหลวงปู่แสงนั้นเป็นระดับเกจิอาจารย์และมีอายุมากแล้วก็ป่วย แล้วไปกระทำต่อท่านแบบนั้น สุดท้ายก็คือต้องออกมาขอโทษ แต่อยากจะฝากบอกไว้ก็คือว่า วันนี้นะครับการกระทำของหมอปลานั้น อย่าไปเน้นการขายข่าวอย่าไปเน้นการขายคลิป อย่าไปเน้นการเป็นข่าว มันต้องเน้นการหาความจริงครับ การที่เกิดความผิดพลาดขึ้น ในการกระทำของหมอปลาแล้วก็เป็นที่สะเทือนขวัญของพี่น้องชาวพุทธนั้นเนี่ยนะ เหตุผลก็คือว่าหนึ่ง การที่ไปดำเนินการไล่พระหรือไล่จับหาความผิดค้นหาความผิดพระเนี่ยนะ ไม่ได้ผ่านกระบวนการที่แท้จริง คือใช้ตัวเองบุก ค้นหา แล้วก็พิพากษาโดยสื่อ งานนี้ยังไม่พอยังมีทนายความเข้าไปร่วมอีกด้วยทนายความคนนี้แน่นอนครับสภาควรจะต้องสอบสวนนะครับ ว่าคุณไปร่วมขบวนการประเภทนี้ได้อย่างไร ผมเห็นด้วยนะครับ ว่าการที่เราพี่น้องชาวพุทธนั้นจะต้องช่วยกันค้นหาความจริงกับพระนอกรีต พระที่ปาราชิกมั่วสีกาจริงๆ อันนี้ผมเห็นด้วยครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยปละละเลยและเป็นข่าวดังๆมันก็ทำให้คนเสื่อมพุทธศาสนาได้ทั้งๆที่ศาสนานี่เป็นของดีนะครับ ศาสนาไม่ได้เสื่อมแต่คนมันเสื่อมที่พระหลายๆท่านก็พูดออกมา มันลักษณะการไปกระทำของหมอปลาเนี่ยหนึ่งคือลักษณะการพูด บุก แล้วก็เหมือนจะจับไปข่มขู่ ทั้งหญิงทั้งชายทั้งเมียทั้งผู้สื่อข่าว และใช้วาจาที่เรียกว่ามันไม่สุภาพเป็นอย่างมากและถือว่าฟังไม่ได้สำหรับการพูดกับพระโดยเฉพาะพระชั้นผู้ใหญ่เป็นพระชั้นเกจิอาจารย์และพระที่อาวุโส สิ่งเหล่านี้แหละครับมันจึงบอกว่า เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ฝากไว้นะครับ การที่จะค้นหาความจริงในเรื่องพระนอกรีตนั้นท่านต้องเน้นในเรื่องของการหาความจริงที่แท้จริงครับ แต่ปัญหาก็คือว่าไปเน้นการขายข่าวไปเน้นการขายคลิปไปเน้นการหารายได้ ก็กลับกลายเป็น จะต้องไปกระทำให้ พุทธศาสนานั้นอาจจะมัวหมองเพราะการกระทำบางเรื่องได้ อันนี้ต้องฝากกันไว้จริงๆนะครับอย่าเน้นการขายข่าวอย่าเน้นการขายคลิป ถ้าจะทำให้เน้นการหาความจริงครับ นะก็เลยเป็นเรื่องที่ขออนุญาตที่จะมาแจมเรื่องนี้หน่อย นะว่าอย่าไปกระทำนั้นเป็นอันขาดนะครับนะจากหมอปราบ สัมภเวสีมาเป็นหมอปราบพระเนี่ยพระเขามีองค์กรมีกระบวนการสำนักพุทธนะครับ ก็